สวัสดีครับ เอฟ ซี ราชันครับ วันนี้พิเศษวิ่งถนนสายเอเชีย มาที่บ้านหุ่นเหล็ก นะครับ เขตอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ ความน่าสนใจ ก็เห็นเนี่ยครับโอ้โห เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับวันนี้เป็นพิเศษ มาแล้วหาง่ายนะครับริมถนนเนี่ยเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือสามโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมีป้ายหลักกิโลเมตรเป็นบ้านหุ่นเหล็กอ่างทองเนี่ยครับถนนสายเอเชียนะครับ ไปทางอ่างทอง ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะอยู่ขวามือนะครับไปเลี้ยวใต้สะพาน วันนี้คลิปพิเศษมาที่บ้านหุ่นยนต์น่าสนใจมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนครับนี่ผู้ใหญ่สองครับ จ้า จ้า ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในครับสุดยอด เอฟ ซี ราชันวันนี้แปลกหน้าแปลกความรู้สึกเลยนะครับ ท่านใดที่มาแล้วก็ดีหรือยังไม่ได้มาก็ดีเนี่ยพามาเที่ยวที่บ้านหุ่นยนต์เหล็กนะครับบ้านหุ่นเหล็กที่อ่างทอง นี่ครับ นินจาเต่าผมบรรยายไม่ถูกแล้วครับว่ามีความหลากหลายแล้วก็ เนี่ยครับความน่าสนใจ คนเรานี่เหนือสิ่งอื่นใดคือความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จินตนาการที่ นะครับเหลือกำเหลือเกินจริงๆนี่ครับ จระเข้ครับนี่ พื้นที่ใช้อย่างคุ้มค่าแต่ความสนใจน่าสนใจคือนะครับเราจะมีพระเอกฮีโร่ในภาพยนตร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็นเหล็กทั้งสิ้น นี่เป็นอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์คนเหล็กสไปเดอร์แมนนะครับโจ๊กเกอร์ นี่ครับแล้วก็มีผู้สนใจมาเยี่ยมชมมานะครับมาหาความสุขกันอย่างมากมายพื้นที่ใช้สอยเป็นเหล็กทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาแล้วจะถูกแบ่งเป็นโซนๆนะครับนี่จะเป็นโซนจักรยานยนต์แต่ละรุ่นนะครับแต่ใช้เหล็กประกอบทั้งนั้นครับ นี่ฮะ นี่เป็นไกปืน มหัศจรรย์ครับ เกินคำบรรยาย มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ นะครับ มีทั้ง indoor outdoor นะครับที่ outdoor นี่ก็จะใหญ่มาก นะครับ นี่ครับ เต็มพื้นที่ไปหมด โอ้โห แบบลงถ่ายภาพยนตร์เลยแล้วครับ ตะการตาจริงๆ ผมยกตัวอย่างเข้ามาใกล้ๆนี่ครับก็อดซิลล่าลิงยักษ์ แต่นี่ครับในการทำนี่เป็นหัวเทียนครับ นี่ฮะดูใกล้ๆจะเหมือนกับรวงผึ้งหรือนะครับการมาต่อมาจินตนาการหรือกินจริงๆสมองความคิดสร้างสรรค์นี่ ยอดมากครับนี่เป็นหัวเทียน รถมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าเราจับวัสดุแล้วเราก็จะต้องมีความเข้าใจเลยว่ามนุษย์เนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆก็คือความคิดสร้างสรรค์ดูครับขนของคิงคองหรือขนของช้างนะครับทำมาจากยางรถยนต์ครับ ที่หมดอายุแล้วนะครับแล้วก็รับมาทำ นี่ครับแล้วเหมือนคลิปเลยครับคิงคอง ผมถ่ายจากมุมสูงด้านบนบ้านหุ่นเหล็กเลยนะครับ เห็นพื้นที่อย่างนี้แล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจมาพักผ่อนนี่เป็นคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่แต่เป็นฝีมือจริงๆ เนี่ยครับริมถนนสายเอเชีย ทางเข้าอ่างทองเนี่ยครับ สุดยอด ฝีมือคนไทยนี่นี่ชูสองนิ้วเลยนะครับ จะเห็นนะครับพื้นที่สร้างสรรค์ผลงาน เศษเหล็กต่างๆนะครับนำมาแล้วเขาเขาไม่ว่าจะเป็นนะครับเนี่ย โครงเหล็กของจักรยานก็ดีเครื่องใช้ไม้สอยเหล็กต่างๆเนี่ยครับถังแก๊ส ถูกนำเอามาไว้ในการสร้าง สิ่งประดิษฐ์ที่เหลือเชื่อนี่เป็นโรงงานที่พื้นที่ห้ามเข้านะครับนี่กำลังต่อหุ่นยนต์ขนาดใหญ่เดี๋ยวไปดูความสำเร็จด้านนอกกันครับหลายๆส่วนที่ผมเดินพาดูอยู่นี่นี่ยังมหัศจรรย์ไม่พอนะครับฝีมืออลังการยิ่งใหญ่มากไฮไลท์ของเราต้องจะจับไปอีกครั้งที่อยู่ภายนอกนะครับไม่ใช่อยู่ในพื้นที่แบ่งเป็นโซนๆหลายโซนแล้วก็ความ ผมต้องบอกอย่างเดียวเลยครับว่าอลังการเกินความคาดหมายจริงๆเดี๋ยวเราไปครับเหนื่อยแล้วเราก็เข้าคาเฟ่ตามนโยบายแล้วครับเที่ยวคาเฟ่แบบสบายๆ เอฟ ซี RACHAN กำลังเพลิดเพลินอยู่กับ บ้านหุ่นเหล็กหุ่นยนต์เนี่ยครับ คาเฟ่ที่อ่างทองถนนสายเอเชียนะครับผมอยู่ในออกแบบเป็นแบบลักษณะโกดังแล้วก็นำเหล็กทั้งหมดเนี่ยนะครับมาสร้าง มิติของหุ่นยนต์ฮีโร่แล้วก็ตัวแสดงสำคัญสำคัญนะครับเนี่ยครอบครัวมาอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยด้านหน้านี่ผู้ใหญ่หกสิบบาท นะครับ แล้วก็มาเข้ามาดูมาถ่ายรูป จากนั้นเราก็ไปทานกาแฟ RACHAN ONTOUR พาทุกท่านมีความสุขในช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากดูเยี่ยมชมความน่าสนใจของ หุ่นเหล็กแล้วนะครับมานี่ครับเคยได้ยินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือมาเจอก๋วยเตี๋ยวรถบ้างครับสาขาสองนี่เห็นปั๊บก็น่ากินปุ๊บเลยครับ บ้านหุ่นเหล็กมีก๋วยเตี๋ยวรถครับ เด็กๆมาก็สามารถที่จะ หาความบันเทิงหาความสุขมีตุ๊กตานะครับมีหุ่นยนต์มีพระเอกมีฮีโร่ มี coffee ด้วย ติดถนนสายเอเชียนะครับมาอ่างทองมาที่บ้านหุ่นเหล็กครับอ่างทอง หลังจากที่เดินมาเหนื่อยแล้วนะครับพวกเรา ก็มาพักผ่อนกันในบรรยากาศคาเฟ่ห้องแอร์เนี่ยครับเด็กๆมีความสุขแต่ที่แปลกใจครับถ้าเราดูแบบนี้ทำโหลทั่วไปจะเป็นโหลลูกอมนะครับแต่โหลนี้ไม่ใช่นะครับเป็นหัวเทียนเป็นน็อตนะครับโอ้โห ไอเดียนี่เผลอทานไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ลูกอมนะครับ องค์ประกอบในการสร้างหุ่นยนต์ทั้งสิ้นเนี่ยครับมานั่งพักผ่อน มีความสุขครับ ดูนะครับจะทานภายนอกจะทานภายในปั๊บพอจะจับปั๊บอ้าวกลายเป็นช่างนะครับปรากฏว่าเป็นค้อนครับเขาเอาค้อนมาทำนี่ครับที่จับมือครับ เส้นหมี่ขาวต้มยำเป็น signature ของร้านบ้านหุ่นเหล็กนะครับแล้วก็ทำนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวรถนะครับเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรถเราก็สั่งมาเส้นหมี่ขาวต้มยำนะฮะมีไข่ ยางมะตูมด้วยที่สำคัญภาชนะที่ใส่เนี่ยเป็นปลีกไม้หรือเป็นท่อนไม้แล้วก็นะครับเจาะออกมาแล้วก็ทำให้เป็นถ้วยนะครับเป็นรูปร่างถ้วย เส้นหมี่เล็กต้มยำบ้านหุ่นเหล็กอ่างทอง เอฟ ซี ราชันครับวันเดียวไม่จบแล้วค่อยมากันใหม่กลับก่อนครับ